สวัสดีค่ะ พบกันอีกครั้งนะคะสำหรับช่องศรีวิชัยธนบัตรและเหรียญค่ะ ช่องศรีวิชัยธนบัตรและเหรียญนะคะ เราจะทำขึ้นโดยมีวัตถุประสงค์ที่จะแบ่งปันนะคะ เรื่องราวเกี่ยวกับธนบัตรและก็เหรียญของประเทศไทยนะคะ วันนี้เนี่ยเราก็จะมาแบ่งปันเรื่องราวของธนบัตรที่ระลึกนะคะ เป็นธนบัตรที่ระลึกเฉลิมพระเกียรติเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาครบ แปดสิบ พรรษาของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ เก้า นะคะ ในวันที่ ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบ ค่ะ ธนบัตรฉบับนี้เนี่ยมีความพิเศษนะคะ ตรงที่เป็นธนบัตรที่พิมพ์ในกระดาษแผ่นเดียวกัน โดยไม่มีการตัดแบ่งฉบับออกจากกันนะคะ ก็จะมีฉบับ หนึ่ง บาท ห้า บาท แล้วก็ สิบ บาท หรือเราเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าธนบัตร สิบหก บาทนะคะ ค่ะ ก็จะมีลักษณะแปลกแตกต่างจากธนบัตรที่เราใช้กันอยู่ทั่วไปนะคะ แต่ก็เป็นธนบัตรที่ชำระหนี้ได้ตามกฎหมาย เช่นเดียวกันนะคะ จัดพิมพ์ทั้งหมด สิบห้า ล้านฉบับค่ะ ก็คิดว่าเป็นธนบัตรที่นักสะสมนะคะ ก็ควรจะต้องมีนะคะ ซึ่งเป็นฉบับที่สวยงามนะคะ สำหรับด้านหน้าธนบัตรนะคะ ก็จะเป็นพระบรมฉายาสาธิสลักษณ์ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ เก้า ในช่วงที่เจริญพระชนมพรรษาแตกต่างกันไปตามชนิดราคาของธนบัตรนะคะ ส่วนนี้ ส่วนตรงกลางนะคะ ตอนกลางของธนบัตรก็จะมีภาพพระราชพิธีสำคัญนะคะ ในรัชกาลที่ เก้า เป็นภาพประกอบตามห้วงเวลานั้นๆด้วยค่ะ ส่วนด้านหลัง ด้านหลังนะคะ ก็จะเป็นภาพลำดับเรื่องราวเกี่ยวกับพระราชประวัติ และพระราชกรณียกิจของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ เก้า นะคะ ตั้งแต่ทรงพระเยาว์จนถึงปัจจุบัน ซึ่งจะร้อยเรียงเป็นภาพธงตัวเลขไทยหมายเลข เก้า ค่ะ นี่นะคะ ปึ๊บ ค่ะ ก็จะมีความพิเศษมาก แล้วก็ถ้าเราส่องกับแสงนะคะ ด้านในเนี่ยจะเห็นเป็นเลข แปดสิบ ไทยนะคะ แล้วก็ยังมองเห็นเป็นรูปรัฐธรรม รัฐธรรมนูญประดิษฐานเหนือพานแว่นฟ้าด้วยนะคะ ในซองธนบัตรนะคะ ก็ยังบอกเรื่องราวนะคะ เกี่ยวกับธนบัตรฉบับนี้ด้วยค่ะ ทั้งด้านหน้าและด้านหลัง ด้านหน้าก็จะบอกเรื่องของลักษณะของธนบัตรนะคะ ส่วนด้านหลังเนี่ยจะบอกเรื่องของ เป็นรายละเอียดนะคะว่าธนบัตรฉบับ ที่หนึ่งนะคะ ราคาหนึ่งบาทเนี่ยด้านหลังก็จะเป็นพระบรมฉายาสาธิสลักษณ์ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวยังขณะยังทรงพระเยาว์นะคะ แล้วก็ ขณะที่ทรงศึกษาอยู่ที่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์ ค่ะส่วนฉบับห้าบาทนะคะก็ จะมีพระบรมฉายาสาธิสลักษณ์เนื่องในการพระราชพิธีเสกสมรส พระราชพิธีบรมราชาภิเษก การทรงพระผนวกพระบรมฉายาสาธิสลักษณ์หมู่ การเสด็จพระราชดำเนินเยือนต่างประเทศเพื่อเจริญสัมพันธไมตรีนะคะ แล้วก็อื่นๆด้วยนะคะ สำหรับ ฉบับสิบบาทด้านหลังนะคะ ก็จะเป็นพระบรมฉายาสาธิสลักษณ์ในพระราชพิธีสถาปนาเฉลิมพระนามนามาภิไธยสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีนะคะ แล้วก็มีอื่นๆอีกด้วยค่ะ นี่เป็นประวัติคร่าวๆของธนบัตร ฉบับนี้นะคะ ค่ะ ก็สำหรับธนบัตรที่ระลึกนะคะก็จะมีประมาณนี้นะคะขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะคะขอบคุณค่ะ